สวัสดีครับ อยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องกล้อง Action Cam นะครับ หรือเจ้าตัว GoPro นั่นเอง ว่าในการใช้ตัว GoPro เนี่ยมีเอ๊ะ ตรงไหนหรือเปล่า หรือมีตรงไหนที่ต้องคอยระวังกันเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องเอง หรือว่าเจ้าตัว Set Creator Combo เองนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาชวนคุยประมาณสัก เจ็ดแปด ข้อ ว่าตรงไหนที่ต้องระวังกันนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคือไปงัดไปเปิดมันบริเวณด้านข้างของเจ้าตัว GoPro นะครับ หรือว่าตรงนี้ นะครับ เห็นกันไหมครับ ตรงจุดนี้ ตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ห้ามเปิดเด็ดขาด เพราะว่าตรงจุดตรงนี้ครับ มันเป็นจุดที่ไว้สำหรับเอ่อเดรนน้ำนะครับ หรือระบายน้ำออก นะครับ มันเปิดไปได้ ถ้าเปิดไปงัดมันแล้วมันหัก ตรงนี้คือเสียเลยนะครับ ต้องซ่อมอย่างเดียวนะครับ ต้องเข้าศูนย์ ส่วนที่เปิดได้จะอยู่ฝั่งด้านนี้ครับ ที่เป็นแบต อ่ะ ถ้าเราดูจากบริเวณด้านหน้าเนาะ แบบนี้เนาะ นะครับ เราเห็นว่าฝั่งตรงที่เป็นจอตรงเนี้ย เป็นบานประตูตรงเนี้ยเราเปิดได้นะครับ แต่ฝั่งที่ติดกับเลนส์ตัวนี้ที่มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้เราเปิดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ห้ามเปิดโดยเด็ดขาด ถ้าไปงัดมันมากๆคือมันหักเลย นะครับ อันนี้คือจุดแรกที่ต้องระวังกันนะครับ เอาเฉพาะด้านนี้อย่างเดียวเนาะ ที่มีเมมกับแบตฝั่งด้านนี้เปิดได้ แล้วก็วันก่อนผมเห็น มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า ไม่ได้ถามผมโดยตรงหรอก <laughs> ผมเห็นเขาคุยกันนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย ที่ตัวแบตเนี่ย นะครับ ต้องตัดทิ้งไหมก่อนใช้งาน ก็บอกว่าไม่ต้องนะครับสำหรับการดึงแบตออกมาจากกล้อง นะครับ ไม่งั้นเราจะดึงแบตไม่ออกนะครับ ตัวนี้เป็นการดึงแบตออกมานะ แล้วก็เรื่องต่อมาอันนี้เหมือนกันเอามาแชร์ให้ฟังกันแหละครับว่าเจ้าตัว GoPro อะครับ มันจะมีปัญหากับเรื่องการจัดการความร้อน เท่าที่ผมเข้าใจเองว่าเวลาเขาทำมาที่เมืองนอกเนาะ เขาโปรโมทด้วยการไปเล่นสกี ลงน้ำอยู่ในเมืองหนาวเมืองเย็น เพราะฉะนั้นการมีปัญหาเรื่องความร้อนอาจจะน้อย นะครับ แล้วก็พออยู่บนสกีเนาะวิ่งไปอากาศก็เย็นลมก็พัด พอลมพัดเนี่ยครับมันเป็นการถ่ายเทความร้อนจากเครื่องออกมาในระดับหนึ่งเนาะลงน้ำไม่ต้องพูดถึงมันสามารถระบายได้ ยกเว้นจะเป็นไอเกาะหน้าเลน นะครับ หรือขี่จักรยานติดมอไซค์พวกนี้การวิ่งผ่านพวกนี้มันมีลมผ่าน มันทำให้เป็นการระบายความร้อนไปส่วนหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่อง overheat เนี่ยน้อยหน่อย ในขณะเดียวกันพอเป็นที่บ้านเรานะครับ ที่เมืองไทยอากาศมันร้อนมากๆ แล้ว การใช้งาน Action Cam หรือตัว GoPro เนี่ยมันก็เปลี่ยนรูปแบบการใช้งานไป หลายๆคนเอามาตั้งถ่าย เอามาเดิน vlog ท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีปัญหากับเรื่องของความร้อน โดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้งานแบบตั้งถ่ายต่อเนื่องนานๆ ใน frame rate ที่สูง แล้วก็ความละเอียดที่สูง อย่างเช่น ตั้งถ่ายที่ สี่ เค หกสิบ frame per sec นะครับ เท่าที่ผมเคย test มา อย่างตัว GoPro สิบเอ็ด ตัวเนี้ยได้ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีก่อนจะ overheat พอเป็น GoPro สิบสอง ก็ดีขึ้นมาเป็น สามสิบ กว่านาที ก่อนที่จะ overheat แล้วก็ดับไป นะเพราะฉะนั้นถ้ายังชื่นชอบในตัว GoPro เนาะ ก็อาจจะต้องปรับความละเอียดแล้วก็ frame rate ลง นะครับ ถ้าจะเอามาตั้งถ่ายแบบนานๆ เหมือนบางคนเอาไปตั้งถ่ายกลางแดดสักครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย ผมว่าตัวไหนตัวนั้นครับ น่าจะเดี้ยงแหละ GoPro ไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ผมเคยลอง GoPro สิบเอ็ด กับ สิบสอง ถ้าตั้งเป็น Full เอช ดี นะครับ หกสิบ frame per sec ได้เป็นชั่วโมงทั้งคู่ครับ อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะผมว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ตั้งแค่ Full เอช ดี นะครับ ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังอยากได้ สี่ เค อยู่ แล้วจำเป็นต้องตั้งถ่ายนิ่งๆ นานๆ ผมมองว่าอาจจะต้องดูทางเลือกอื่นไว้ด้วยนะครับ เพราะ GoPro อาจจะไม่ตอบโจทย์ในส่วนนี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้ามาเดิน vlog ช็อตหนึ่งแบบ ห้า นาที สาม นาที อ่ะ สิบ นาทีเต็มที่ แล้วก็ปิดอ่ะเปลี่ยนช็อตใหม่ไปถ่าย ผมว่าอันเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เจอปัญหาน้อยมาก นะครับ ปัญหาที่ผมเจอหลักๆของ GoPro คือ หนึ่ง ถ่ายสั้นเกินกับ สอง ถ่ายยาวเกิน ถ่ายสั้นเกินก็จะ hang จะค้าง ถ่ายยาวเกินก็จะ heat นะครับ อันนี้ต้องลองเลือกดู เรื่องต่อมาครับของตัว GoPro เนาะ เป็น Action Cam ที่ไม่ค่อยถูกกับ ที่แสงน้อยสักเท่าไหร่ นะครับ การจัดการแสงน้อยยังไม่ค่อยดี เนาะอย่างที่เห็นว่าหลายๆคนเขาก็จะเปรียบเทียบกัน แต่เอาจริงๆครับการทำ Action Cam ออกมา มันก็ไม่ได้ทำมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับการถ่ายในที่แสงน้อย เพียงแต่ว่า มันเอามา ถ่ายท่องเที่ยวหรือถ่าย vlog ได้สะดวกเพราะตัวเล็ก อึดถึกทนกันน้ำทุกอย่างดีหมด แต่พอเริ่มแสงน้อย เริ่ม low light เริ่มเข้าที่มืด มันก็เดี้ยงครับ ถึงจะมีไฟมาช่วย แต่เราไม่สามารถใช้ไฟในทุกสถานการณ์ได้ถูกไหมครับ การใช้ไฟช่วยบางทีมันก็ได้แค่หน้าเราเนาะ เราก็จะไม่เห็น surrounding area หรือรอบข้างเราจะไม่เห็นเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน ถ้าเราถ่ายในที่แสงน้อยบ่อยๆ หรือมากๆ ผมแนะนำให้ไปตัวอื่นครับ อาจจะเป็น Sony ซี วี วัน Mark ทู นะครับ หรืออาจจะเป็น ดี เจ ไอ Pocket สาม หรือถ้าใครมีงบเยอะหน่อยก็ไป mirrorless ตัวใหญ่ไปเลยก็ได้นะครับ มันจัดการได้ดีกว่าอยู่แล้วล่ะ นะเพียงแต่ว่าอรรถประโยชน์มันก็จะแตกต่างกันเท่านั้นเอง มันไม่อึดถึกทนกันน้ำเหมือน GoPro เนาะ ผมว่าสาเหตุที่ทำให้ GoPro อะครับ มันถ่ายที่แสงน้อยไม่ค่อยดีส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะเซ็นเซอร์ด้วยแหละ เพราะคนอื่นเขาไปหนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้วหรือ หนึ่ง นิ้วกันละ GoPro ยังใช้ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเก้า นิ้วอยู่นะครับ เซ็นเซอร์เล็กรับแสงได้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นการจัดการในที่แสงน้อยก็จะ สู้คนอื่นเขาไม่ได้ แล้วก็ต่อมาในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็อาจจะยังต้องมีจุดให้พัฒนากันอีกเยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับในการถ่ายในที่แสงน้อย เนาะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่แดดดีแสงดี ผมว่า GoPro ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับสำหรับคุณภาพไฟล์ที่ออกมา ภาพสวยเนียน ตรงนี้ได้หมดเลยกันสั่นดี เลนส์มุมกว้าง ไฟล์ละเอียดได้ถึง ห้าจุดสาม เค หกสิบ เฟรม สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ได้หมดเลยหมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยที่ภาพไม่ล้มก็ทำได้ อันนี้คือข้อดีของ GoPro เพราะฉะนั้น แนะนำว่าเลือกใช้ให้ถูกงานถูกประเภทที่เราเอาไปใช้ดีกว่า ต่อมาครับ เรื่องของ การกันน้ำ ก็อย่างที่รู้กันนะว่าตัว GoPro เนี่ยเกิดมาคือกันน้ำเลย ไม่ต้องใส่เคสก็ได้ ลงได้เท่าไหร่ สิบ เมตร ลงได้เลย นะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีจุด ที่อาจจะเป็นจุดอ่อน หรือเป็นจุดที่เราไม่ทันระวัง หรือเรียกว่าเป็น user error ก็ได้นะครับ คือบานประตูสองข้าง ก็คือบานประตูด้านนี้ ที่ปิดแบต ต้องปิดลงไปให้ดีนะครับ ไม่ให้มันมีสีส้มเหลือ เพราะถ้าเรายังเห็นสีส้มหรือสีสีอยู่ แสดงว่ามันปิดไม่สนิท ต้องกดให้มันดังกรึบแล้วให้มันสนิทเลยสำหรับด้านข้างตรงนี้ นะครับ แล้วก็จุดต่อมาคือตัวเลนส์ด้านหน้า นะครับ ตัวนี้เลนส์ที่มันถอดได้ ตรงนี้เห็นไหมครับ เลนส์ตัวนี้มันถอดได้เนาะ แล้วตัวนี้เวลาเราใส่กลับเข้าไปอะครับ เราก็ต้องใส่เข้าไปแล้วก็หมุนให้มันแน่น นะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือบางทีอะครับ มันมีเศษผม มีเศษด้ายอะไรเข้าไปติดไปกันอยู่ ทำให้ตัวซีลอะมันมีร่องแล้วน้ำมันจะซึมเข้าไปได้ นะครับ มันก็เลยจะเป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำเข้าได้ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระวังนะครับ เปิดมาแล้วตอนปิดดูดีๆนะครับ เป่าลมดีๆ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้างตรงนี้ นะครับ ต้องเช็คดีๆให้ชัวร์ว่ามันไม่มีอะไรไปขัดไป ไปทำให้เป็นลีกน้ำเข้าไปได้นะครับ อันนี้เรื่องของน้ำเข้า เนาะ อันนี้แนะนำกันเพราะเป็นห่วงจริงๆสำหรับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ เรื่องต่อมาครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซื้อ GoPro ด้วยชุด Creator Combo อ่ะ อันนี้คือตัว GoPro Creator Combo แบบครบชุด นะครับ มี Vota นะครับ ไม้ที่เป็น Power Bank Stick ตัวนี้นะครับ มีไฟ มี Light Mod แล้วก็มี Media Mod ตัวนี้ นะครับ เพื่อให้ GoPro เนี่ยสามารถ ต่อไมค์แยกได้ นะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะต่อไมค์แยกก็ต้องมี ถ้าไม่มี Media Mod ก็ต้องมีตัวไมค์อะแดปเตอร์ของ GoPro โดยตรง นะครับ ทีนี้มาพูดถึงแต่ละชิ้นกันก่อนสำหรับที่ผมได้ใช้งานมาแล้วเจออะไรที่มัน เอ๊ะ บ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว Light Mod หรือไฟตัวนี้ เห็นชัดไหมครับตัวไฟตัวนี้ นะตัวเล็กน่ารักเลยครับใช้งานง่ายแรงไฟแรงดีมากๆแต่ว่าการใช้ไฟตัวนี้ครับมันต้องเมาส์ติดกับตัว Media Mod เนาะซึ่ง Media Mod มันจะมีตัวมามาให้สองตัวคือด้านบน นะครับแล้วก็ด้านข้าง อ่ะเรามาติดที่ด้านบนก่อนเอาแบบทั่วๆไปเลย นะครับติดที่ด้านบนแบบนี้ นะครับตอนติดมันดูดีมากเลยนะครับแต่ว่าเวลาจะกดปุ่มชัตเตอร์มันจะติดนิ้วนิดนึง ถ้าใครนิ้วใหญ่จะมีปัญหา นะครับบางทีมันกดบางจังหวะมันกดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่อันนี้คือข้อแรกนะครับทีนี้เราเปลี่ยน เอามาไว้ด้านข้างตรงนี้ พอเปลี่ยนเอามาไว้ด้านข้างตรงนี้มันก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับแต่มันก็จะมาเบียดตัวฟองน้ำกันลมตรงนี้ ทำให้ฟองน้ำเป็นรอยบางคนอาจจะไม่ซีเรียสนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่มีประเด็น เนาะเนี่ยเห็นไหมครับทำให้ฟองน้ำเป็นรอยแบบนี้ ถ้าคนไหนไม่ซีเรียสใช้งานได้ก็ก็โอเคครับก็จบประเด็นนี้ก็ไม่มีประเด็นไป เนาะอันนี้เรื่องแรกเรื่องตัวไฟหรือ light mod นะครับ ต่อมาครับส่วนที่สอง Media Mod นะครับผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าการที่ต่อ Media Mod เนี่ยมันหล่อใช้งานง่ายแล้วก็ครอบคลุมมากๆแต่ถ้า GoPro เกิด hang เกิด ค้างขึ้นมานะครับเราต้องเปิดออกมาเพื่อถอดแบต หรือเมมหมดเปลี่ยนเมมเปลี่ยนแบตนะครับเมื่อนั้นแหละครับเราจะต้องเริ่มตั้งแต่ หมุนน็อตตัวนี้เห็นไหมครับหมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอด mod ออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมถอดให้ดูเลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ต้องถอดออกมาอย่างนี้ นะครับอ่ะพอได้ออกมาแล้ว นะครับอย่างนี้ออกมาแล้วเนาะ เราก็มาถอดตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วดึงออกมา พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บเราก็มาดึงแบต นะครับ มาดึงแบตตึ๊กออกมาอ่ะใส่กลับเข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็ ใส่กลับเข้าไปที่ mod อึ๊บ แล้วก็ปิด ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราก็เอา folding finger ดึงออกมา อ่ะ folding finger ออกมาแล้วนะครับทีนี้เราก็ไปติดกับโวต้า แล้วก็ขันสกรูกลับเข้าไป เป็นไงครับขั้นตอนมัน เยอะไหมบางคนอาจจะบอกว่าอืมก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะโอเค มันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่จริงแต่ลองนึกสภาพเวลาเพื่อนๆออกไปเที่ยวนะครับมีกระเป๋ามีของแล้วต้องมาถอดแบบเนี้ย คือมันไม่สามารถ ทำโดยที่ไม่วางของได้เลยนะครับมันลำบากประมาณหนึ่งเลยทีเดียวอันนี้คือประเด็นที่ผมเจอตอนใช้งาน นะครับ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องตัว โวต้า นะครับ จับถนัด ดีงามนะครับ หน้าตาดีเลย แล้วก็มีขาตั้งได้ด้วย นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ตั้งได้เลย เนาะตรงนี้หมุนได้ด้วยตึ๊กนี่ปรับมุมได้ อันนี้ดีเลย นะครับ ตรงนี้ดีเลย แต่ว่าตัวนี้มันมันแปลกๆไปนิดนึง สมมติหมุนกลับมาเพื่อจะเสียบ อ่ะ เราจะเสียบสายเนาะ อันนี้ผมเสียบแบบหันออกข้างนอกนะครับ ให้มันหลบมากที่สุดแล้วนะ ไม่ให้มันเกะกะนะ มันก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ ถ้าจะหันกล้องก็จะเริ่มตึงแล้ว นะครับ เป็นแบบนี้ เนาะ อีกเรื่องหนึ่งของตัว Vota ก็คือ ตัวนี้ ดูนะครับ ตรงนี้เด้งออกมา ตึง เห็นด้านนี้ไหมครับ อ่า ตัวนี้ไปเมาส์ติดเหมือนกับติดที่กระเป๋าหรืออะไรเงี้ย ให้มันห้อยอยู่อย่างนี้ได้ เพื่อถ่ายข้างหน้าได้ ผมว่าอันนี้ดีมากๆเลยนะ อันนี้ผมชอบ นะครับ แต่ เอ่อ พอถ่ายเสร็จแล้วจะออกมาถ่ายทำยังไง หมุนน็อตเหมือนเดิม เพื่อดึงออกมา มัน มันลำบากไปนิดนึง <laughs> ส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ มันค่อนข้างลำบากไปสักนิดนึง แล้วก็โวต้าถ้ายืดได้จะดีมากๆเลยครับ ถ้ามันทำให้แบบ ยืดได้หน่อยนะ <laughs> นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ย หวังมากไปนะผม ต่อมาครับที่เจอระหว่างการใช้งานเนาะ ข้อหนึ่งคือการสัมผัสที่หน้าจอยังมี ติดบ้างไม่ติดบ้างอยู่บางครั้งแต่แต่น้อยไม่เยอะไม่เยอะเพียงแต่ว่า ก็เอ๊ะนิดนึงเหมือนกันในบางครั้งเวลาจะกดหรืออะไรเงี้ยมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่าตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยอ่ะก่อนจะติดเห็นไหมครับเนี่ยมันยังมีประเด็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยโดยเป็นตรงจุดเนี้ยผมเป็นตรงนี้บ่อย นะครับติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยหรือหรือหรือนิ้วผมใหญ่ไปไปโดนตรงอื่นก่อน ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่านี่คือประเด็นที่เจอสำหรับการ ทัชหน้าจอแล้วก็เวลาเลื่อนอย่างเช่น เลื่อน พวกสไลด์ขึ้นสไลด์ลงอันนี้ครับก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ดั่งใจต้องใช้เวลาหรือค่อยๆค่อยๆใช้ความ ละเอียดกับมันนิดนึงอีกเรื่องนึงที่เจอ นะครับสำหรับการใช้งาน GoPro อันนี้จะเป็นเจ้าตัว GoPro Hero สิบเอ็ด Black ของผม นะครับแทบทุกครั้งที่เปิดเครื่องขึ้นมาจะต้องเข้าไปเซตวันที่ใหม่ มันจะขึ้นมาถามสองอย่างคือหนึ่งเซตวันที่แบบ manually คือเซตเอง หรือสองนะครับต่อกับ GoPro Quik ในโทรศัพท์แล้วมันจะเซตให้อัตโนมัติ อ่ะเพื่อนๆเลือกแบบไหนครับผมก็เลือกแบบต่อกับ GoPro Quik ครับแต่ปัญหาตามมาคือ เวลาและวันที่ใน GoPro Quik มันก็ไม่ตรง สุดท้ายก็ต้องมานั่งเซต manual เองอยู่ดี เป็นบ่อยมากๆอันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับทำไมถึงต้องมาให้ใส่วันที่กันตลอดเวลางงมากหรือมันมีถ่านก้อนเล็กๆอยู่ข้างในซึ่งถ่านหมดเวลามันเลยไม่เดินหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามีใครเจอปัญหาแบบผมไหม ลองคอมเมนต์มาคุยมาบอกกันนิดนึงว่าเจอเหมือนกันแก้ปัญหายังไง แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่ผมเจอตอนใช้ GoPro Hero สิบสอง Black นะครับก็คือว่า ถ้าเราถ่ายโดยใช้กันสั่นแบบ Auto Boost พอเรากดถ่ายแล้วพอเรากดหยุดมันจะใช้เวลาในการ processing สักระยะหนึ่งก่อนที่จะเซฟไฟล์เสร็จเพื่อให้เรากดหรือใช้งานต่อได้ แต่ถ้าเราเปิดกันสั่นเป็นแค่ on จะไม่มีประเด็นตรงนี้ นะครับการถ่ายต่อเนื่องในแต่ละช็อตแต่ละช็อตจะทำได้เลยไม่ต้องรอนานแต่พอเปิดเป็น Auto Boost ปุ๊บ นะครับมันจะต้องใช้เวลาในการ processing เพื่อเซฟ ตอนแรกอ่ะผมก็นึกว่าเป็นเพราะผมใช้ไฟล์ความละเอียดเยอะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าผมก็ลองดู สี่ เค ห้าจุดสาม เค นะครับถ้าเปิด กันสั่นเป็น on จะไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็น สี่ เค หรือเท่าไหร่ก็ตามแต่พอเป็น Auto Boost ปุ๊บจะเจอปัญหาตัวนี้ทันที คือมันจะหมุนวิ่ง processing ก่อนเพื่อเหมือนเพื่อเซฟไฟล์อะไรเงี้ยครับก่อนที่จะทำงานต่อได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมเจอเนาะหรือสิ่งที่ผมเอ๊ะกับการใช้งานเจ้าตัว GoPro นะครับก็เอามาแชร์กันเผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆคนไหนที่อาจจะ กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปตัวไหนดีนะครับอาจจะเป็น Action Cam ตัวแรกหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นตัวที่สองที่สามที่สี่แล้วยังมีความชื่นชอบใน GoPro อยู่นะครับจะเลือกมาใช้งานก็อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆที่ผมใช้งานแล้วผมเจอก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังกันว่าผมเจอหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับถ้ามีตรงไหนที่ ไม่เห็นด้วยนะครับหรือเพื่อนเจอแตกต่างไปก็คอมเมนต์มาคุยกันได้อันนี้ยินดีมากๆเลยหรือใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย